โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะครับทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะครับในงบหลักสิบก็วันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้เลยนะทุกคนก็ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเราต้องสมัครกันก่อนนะทุกคนสำหรับวิธีการสมัครเว็บนี้ผมก็ง่ายๆนะทางด้านบนจะเป็น user บรรทัดที่สองจะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเลยครับผม พอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติมเงินครบสองเก้าเก้าจะได้เครดิตคูณสองนะทุกคนสมมติเราเติมสามร้อยเราก็ได้หกร้อยนะทุกคนเราเติมห้าร้อยเราก็ได้หนึ่งพันนะทุกคนใครเติมเท่าไหร่ก็มันก็จะคูณสองไปประมาณนั้นเลยทุกคน ก็นะครับผมก็จะมี ไอ ดี ประมาณนี้เลยนะทุกคนเนี่ย มี ไอ ดี ให้เราได้ดูกันมากมายเลยทุกคนไม่จะเป็น ไอ ดี นี้นะทุกคนนี่นะแล้วก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะผมสำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้ผมก็จะเป็นการเติมแบบซองของขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมซองขวัญไม่เป็นก็สามารถนะผมดูคลิปนะผมตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เอาลิงก์ซองขวัญมาใส่ตรงนี้นะผมก็ได้ง่ายแค่นั้นเลยนะครับทุกคน แล้วก็นะผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดครับผมไปที่เติมโค้ดครับ แล้วก็ <coughs> ใส่ตามนี้เลยครับทุกคนนี่ฮะ โค้ดนี้นะครับทุกคน ดี ไอ ดี ขีดสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะทุกคนแล้วกดตรวจสอบครับผมแค่นั้นก็ได้มาแล้วทุกคน ได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนนี่ฮะพี่ได้หนึ่งร้อยนะทุกคน โอเคเดี๋ยววันนี้นะผมพี่จะมาเป็นไอเดียไอเดียทุกคน ก็มันจะเป็นไอเดียไอเดียเออเป็นไอเดียหัวขาวไหมทุกคนโอเคเดี๋ยวเอาหัวขาวแล้วกันเนาะ จัดเลยครับผม โอเคผมพี่ก็ได้มาแล้วสำหรับไอดีหัวขาวนะทุกคนก็ไอดีนี้เป็นไอดีที่เชื่อมเฟซนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าผมว่ามันจะเป็นขนาดไหนนะไปดูครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ในไอดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะมีเสื้อนะผมเสื้อสปอนเซอร์กางเกงปีกนกสีแดงนะครับ แล้วก็นะผมมีหน้ากากเป็นหน้ากากเหมืองหลอมมีหัวขาวด้วยมีปืนอัพเลเวลเจ็ดนะผมหนึ่งกระบอก ครับผมเป็น เอ็ม แปด นะครับผม แล้วก็มีหมัดไฟด้วยนะทุกคน มีท่านี้ด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ลองไปสุ่มกันดูนะทุกคนมีเปิดบุ๊กด้วยทุกคน เชฟเท่จัดทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะแต่พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยทุกคนโอเคครับผมก็วันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับผม